ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้ไปไปใช้สีคันที่หนึ่งแล้วนะครับ ผู้บาดเจ็บสาหัสนะครับ ตอนนี้ ผู้บาดเจ็บ ไปใช้สีคันที่หนึ่งแล้วนะครับ ยังเอ้ยมันกำลังมาเอ้ยแล้วมันไปนู้นเหรอไอ้หนึ่งมา กี่คนบาดเจ็บกี่คนอ่ะ บาดเจ็บสองคนนะครับ แล้วแล้วอีกอีกคนเป็นอะไรเยอะไหม โอเคไม่ได้สตินะ แล้ว มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสองรายกี่กี่รายสองรายนะ ยังยังยังเดี๋ยวทำมาอันนี้เป็นไม่เยอะเท่าไหร่ อันอันนี้สองครับ หมดสติอ่ะปลุกปลุกไม่ตื่นใช่ไหม แขนหน้าขาหักเลยเหรอ เราไม่ ไม่รู้สึกตัวเลยใช่ไหม หัวแตกอะไรไหม
เป็นเยอะคนนั้นอ่ะไม่รู้เลือดออกไหนมันเต็มไปหมดเต็มตัวไปหมดเลย
คนนั้นหมดหมดสติไม่รู้สึกตัวนะครับเลย แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ถนนอะไรนะ
เรียบคลองค่ะ
หลังหลังวัดไซนะครับถนนเลียบคลองหลังวัดไซนะครับเป็นจักรยานยนต์นะครับ ชนกับรถเก๋งนะครับ มาเลย ถ่ายถ่ายถ่ายไปคันนู้นเลย มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสองรายนะครับ รายแรกอาการสาหัสนะครับนำส่งโรงรพแล้วครับนุ่มเป็นไรมั่งอ่ะ
ก็เยอะอยู่พี่ เจ็บขาด้วย เนื้อหาย
คอกระเป๋าไป
ขอพักก๊อต
โอเค
บนรถคันนู้นค่ะ
เป็นตรงไหนบ้างตรงนี้ตรงนี้
เพื่อนน้องมาก่อน
โอเคแล้วตรงนู้นเป็นไรไหมเจ็บเจ็บตรงไหนไหมขาขาเจ็บเจ็บขาใช่ไหมโอเค ฮะเจ็บขาอย่างเดียวแล้วหัวตรงไหนเจ็บแขนตรงไหนไหม โอเค ครับเนื้อหารแต่ไม่เป็นไร แขนแขนยกได้นะ
พี่ขอขอ
แล้วมากันไงอ่ะ ไปสามกันมาเหรอหรือว่าเมื่อกี้คน
นี่พี่สอง
ไม่เห็นรถคันนี้มันค่อยๆไปค่ะพี่นี้
เอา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 คนนั้นไปถ่ายถ่ายเทคันนู้นก่อนไง เพราะคันนู้นสาหัสคันนู้นสาหัสนะครับหมดหมดหมดสตินะครับไม่มี ปลุกไม่ตื่นนะครับคนนี้ มีแผลที่ขาดตามแขนขานะครับถลอก แต่ไม่เป็นอะไรมากนะครับคนนี้แต่คนสาหัสนะครับหมดสติปลุกไม่ตื่นนะครับ คาดว่าน่าจะแขนหักนะครับ คนนู้นนะครับคนนู้น คนนู้นสลบหมดหมดสติเลยฮะ ปลุกไม่ตื่นนะ ที่ เป็น เลียบคลองหลังวัดไทรนะครับ มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสองรายนะครับ เป็นชายนะครับ อีกคนอาการสาหัสนะครับนำส่งรพแล้วแล้วนะครับ หมดสตินะครับปลุกไม่ตื่นนะครับแขนหักนะครับจากจากที่คำให้การนะครับแล้วก็อีกอีกรายหนึ่งถลอกตามร่างกายนะครับ จักรยานยนต์คันนี้นะครับ ชนกับรถเก๋งนะครับ โอ้โหเจ๋งเลย ใครใครขับรถเก๋ง
ผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เราเขาเบรกขายเวลาเรา
เออเขาเบรกของเขา เขาไม่ทัน
มันไม่น่ามองดูไม่น่าหลับ
เด็กนะได้คนอ้วนไม่อะไร
หลุดโค้ง
ที่เด็กคนที่เอาไปโรงพยาบาลน่าจะ
ก็ลงเฟซแล้วติดตามเขาตลอด
แล้วก็เดินเลย
มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด สองรายนะครับ รายสาหัส อีกรายสาหัสนะครับ อีกรายหนึ่ง อีกรายรู้สึกตัวดีนะครับ รถเก๋ง ไม่ได้ไม่ได้ มีแผลที่ขาที่ขานะครับ แล้วก็ที่ที่เอวนะครับแขนแขนไม่ปวดตรงไหนเนี่ยขาขาปวดไหม
ปวดปวดช่วงนี้
โอเค ปวดปวดที่ขา อาการสาหัสนะครับนำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาลบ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 หน่อยลบหน่อย รถเก๋งจักรยานยนต์นะครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เดี๋ยวบอกไอ้ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวถือ ถือถือ
งอไม่ได้ไม่ได้งอไม่ได้ไม่ต้อง
ไปว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้ฟิวปลุกไม่ตื่นเลย เออไอ้ฟิวหนัก ไอ้ รู้จิต ฟิวหนัก
ฮะ
ปลุกไม่ตื่นเลย
ไม่ตื้อเลยอ่ะ
เออแผลเยอะด้วยไปลงจะไปแล้ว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  ลง
ไปโรงพยาบาล
พี่ไปโรงพยาบาลแล้วกันเราพอรู้ตัวแล้ว แล้วตอนนี้รถมุ่งลอยข้ามเลย
แม่มันข้ามไปฝั่งนู้นเลยเด็ก
ไอ้ฟิวได้ส่งต่อนครปฐม ส่งอยู่แล้วแหละ เออมาเร็วอ่ะมอเตอร์ไซค์
ขึ้นนี่มาไม่ขึ้นใช่ไหมขึ้นขึ้นขึ้นนะ
อยู่มาเจ็บมาเจ็บทั้งหมดสองรายนะครับ รายก็สาหัสนะครับ จบแล้วเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย มาเจ็บสาหัสนะครับสาหัสหนึ่งรายนะครับอีกรายรู้สึกตัวดีนะครับยายบอกบอกขอด้วยนะเป็นที่ขาที่ขา อ่ะเดี๋ยวพี่หลบรถหน่อย อ๋อไปก่อนนะ เป็น จักรยานยนต์นะครับ
ยกไม่ได้เลยไปเขาจับรถก่อน
จักรยานยนต์ชนกับรถเก๋งนะครับอาการสาหัสนะครับหมดสติปลุกไม่ตื่นนะครับไม่มี หมดสติปลุกไม่ตื่นนะครับ แล้วอีกรายถลอกตามร่างกายแล้วก็ น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับตรงสะโพกนะครับ ปวดที่สะโพกนะครับ นำผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งรพนครชัยศรีนะครับสนับสนุนที่เกิดเหตุชัยศรีคันที่สี่นะครับ ชัยศรีคันที่หนึ่งนะครับ รบกัน สนับสนุนที่เกิดเหตุนะครับชัยศรีคันที่สี่นะครับชัยศรีคันที่หนึ่งนะครับทีมเคลื่อนที่เร็วจุดชัยศรีนะครับเบื้องต้นนะครับเป็น จักรยานยนต์กับเก๋งนะครับชนกันนะครับ อาการสาหัสหนึ่งนะครับ อีกรายรู้สึกตัวดีนะครับถลอกตามร่างกายนะครับและปวดสะโพก ด้านขวานะครับ รายแรกหมดสติปลุกไม่ตื่นนะครับ แขนผิดรูปนะครับแล้วก็ นำผู้บาดเจ็บส่งรพนครชัยศรีนะครับ สนับสนุนที่เกิดเหตุนะครับชัยศรีคันที่สี่ชัยศรีคันที่หนึ่งนะครับอย่าลืมกดติดตามเรานะครับและทุกท่านจะไม่พลาดข่าวสารจากนครชัยศรีและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเลียบนิวนะครับข่าวภาคเจ็ดอาสาเพื่อสังคมนครปฐมนะครับ รวดเร็วทันเหตุการณ์ไม่ตกข่าวนะครับครับขอบคุณครับ